ในพิธี คุณอารดาเฟื่องทอง ผู้แทนปลัดกระทรวงพาณิชย์ อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ ดร.บุญเกียรติโชควัฒนา ประธานที่ปรึกษาบริษัทฟาร์มเอ็กซ์โป ท่านบัววัน วิระวงศ์ปลัดกระทรวงพาณิชย์ สาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาว แขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนและพันธมิตรทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับ ในนามของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย เรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้ามาร่วมพิธีเปิดงานฟาร์มเอ็กซ์โป 2025 ในวันนี้อีกครั้งนะครับ ตลอดระยะเวลา 60 ปีนะครับที่เราดำเนินธุรกิจในประเทศไทยนะครับ เรามีความผูกพัน เราเดินทางไปกับคนไทยในทุกๆเส้นทางนะครับ และหนึ่งในผู้ใช้ที่เป็นลูกค้าของเราที่สำคัญที่สุด แน่นอนครับก็คือพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับ แล้วรถคู่ใจของเขาก็คือรถ โตโยต้า Hilux Revo แล้วก็ Hilux Champ นะครับ พาหนะเหล่านี้เนี่ยคงไม่ได้เป็น สิ่งที่ท่านใช้เดินทาง แต่ว่าจริงๆก็คือ เป็นเพื่อนคู่หูที่ท่านไว้วางใจได้ในการดำเนินชีวิตและธุรกิจ เราภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเสมอในการที่จะสนับสนุนวิถีชีวิตของเกษตรกรไทยมาตลอดนะครับ การเข้ามาของเราในครั้งนี้ในการขับเคลื่อน Toyota Farm Expo 2025 เราถือว่างานนี้เป็นงานที่ น่าสนใจเป็นมหกรรมเกษตรในร่มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้นะครับ สะท้อนถึงเจตนารมณ์ของบริษัทเราเพื่อสนับสนุนแล้วก็ยกระดับภาคเกษตรกรไทยไปพร้อมๆกันนะครับ ให้มีความทันสมัยแข็งแกร่งและก้าวสู่ความมั่นคงยั่งยืนนะครับ เราเชื่อเสมอครับว่าเกษตรกรไทยคือรากฐานของความมั่นคงของประเทศไทยนะครับ การที่เรามีเกษตรที่ดีเกษตรที่ทันสมัย ย่อมเป็นกุญแจพัฒนาการไปสู่ประเทศของเราที่ก้าวหน้าในเวทีระดับโลกให้ก้าวไกลขึ้นไปอีกนะครับ ในโอกาสนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักทั้ง 5 องค์กรนะครับได้แก่ สำนักงานพัฒนาวิจัยการเกษตรนะครับบริษัท CLP Engineering การยางแห่งประเทศไทย และกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ธนาคารออมสินนะครับพร้อมกันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพันธมิตรและองค์กรกว่า 600 องค์กรนะครับจากภาครัฐและเอกชนที่ ร่วมมาเป็นเครือข่ายในการสร้างพลังในวันนี้ให้เกิดนะครับ ก็ต้องขอชื่นชม exhibitor กว่า 500 คนนะครับที่ได้นำเทคโนโลยีได้นำผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมใหม่ๆมาจัดแสดงผมคิดว่าเป็นหัวใจและเป็นเสน่ห์ที่สำคัญของงานนี้ ผมก็อยากให้งานนี้ออกมาสมบูรณ์อยากให้คนไทยมาเดินงานนี้มาช่วยกันสนับสนุนพวกเรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอยินดีกับ พิธีการเปิดงานในครั้งนี้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่างานนี้ก็จะเป็นหมุดหมายที่สำคัญนะครับ ที่จะช่วยสร้างความแข็งแรงมั่นคงอนาคตที่ยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับ แล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนประเทศไทยให้เดินหน้าต่อไปนะครับ เรามั่นใจว่าเราจะสนับสนุนแล้วก็ยืนอยู่เคียงข้างเกษตรกรไทย เพราะเราในปรัชญาของเราโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข และอนาคตของเกษตรกรไทยครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณคุณณัฐธรศรีนิเวศเป็นอย่างสูง